สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ อันดับแรกเราจะมาฟังเพลงกันก่อนเนาะ ดูสิว่าวันนี้เราจะเรียนภาษาไทยในหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ อ่า ฟังเพลงก่อนเลย นักเรียนสามารถร้องตามเนื้อเพลงได้เลยนะคะ มีตัวโน้ตให้ร้องนะคะ
สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตา พา นา ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นา ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
อ่า เป็นไไงคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอานะคะสระอา ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสระอานะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ เตรียมอ่า เตรียม หนังสือหลักภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเล่มที่หนึ่งสีม่วงแบบนี้เห็นไหมคะ เจอไหมเอ่ย อ่า ใครที่เจอแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดเดี๋ยวคุณครูจะสอนก่อนนะคะ ว่าเราจะเรียนเรื่องสระอากันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู รูปนะคะ เราจะมาทายรูปปริศนาต่อไปนี้นะคะ ว่ามันคือรูปอะไรนะคะอ่า อืมนะคะ รูปแรกนะคะ เราเรียนดูนะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ซึ่งมีคำศัพท์อยู่ในนี้นะคะ ทั้งหมดสี่คำนะคะ อันดับแรกนะคะ อยากจะบอกว่า เราต้องดูก่อน อันนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็ พยัญชนะต้นนะคะ ส่วนด้านหลังคือสระ อา นั่นเองนะคะ เวลาเราสะกดก็ก อากา งอ อางา นอ อา นา ขอ อา ขา นะคะ นักเรียนคิดว่ารูปปริศนารูปนี้คือคำศัพท์คำว่าอะไรเอ่ย อันแน่เก่งมากค่ะ คำว่านา นั่นเองนะคะ ต่อไป นะคะ ดูรูปปริศนาต่อไปเลยนะคะ รูปปริศนาต่อไปนะคะ อารอ อา รา ชอ อา ชา ราชา นะคะ คำนี้ครูปุ้ยขอเน้นย้ำในเรื่องของพยัญชนะต้นตัวนี้นะคะ พยัญชนะต้นตัวนี้นะคะ เป็นตัวรอนะคะ ซึ่งรอเรือ เวลาเราออกเสียงรอเรือนะคะ อยากให้เด็กๆออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่ารอ เวลาเราออกเสียง เราจะต้องมีการกระดกลิ้นขึ้นไปนะคะ อ่านว่าราชานะคะ ทออาทา ยออายา ทายา อันนี้ตัวอะไรคะ หัวเข้า อ่า ไม่ใช่ฟอฟันนะคะ เด็กๆ เป็นฝอฝานะคะ ฝออาฝา กออากา รวมกันเป็นฝา กา นะคะ คำศัพท์ต่อไป ดออาดา รออารา ดารา นะคะ รูปปริศนาคำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆคำว่าดารานะคะนักเรียนสังเกตสองรูปนี้เนาะว่าสองรูปนี้นะคะเวลาเราอ่านนะคะรูปที่หนึ่งเนี่ยนาเนี่ยจะเป็นการอ่านเปล่งเสียงหนึ่งพยางค์นะคะส่วนรูปที่สองจะเป็นการอ่านเปล่งเสียงแบบสองพยางค์นะคะคำว่าพยางค์คืออะไรพยางค์คือการเปล่งเสียงออกมานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปรูปปริศนาต่อไปเลยนะคะรูปปริศนาต่อไปรูปอะไรนะ เรามาดูซิว่ารูปอะไรกันนะคะ อ่านะคะ ฝออา ฝา ตออาตา นออานา ลออาลา อันนี้เป็นลอลิงนะคะเราไม่ต้องกระดกลิ้นขึ้นนะคะลออาลาปกตินะคะรูปปริศนารูปนี้คือคำว่า อาเก่งมากค่ะคำว่าลานั่นเองนะคะต่อไปดูรูปต่อไปนะคะรูปปริศนาต่อไปรูปอะไรนะ อ่ามาแล้วนะคะมาแล้ว มาช้านิดนึงใจเย็นๆเนาะอ่าฝอนะคะฝออาฝาสังเกตที่หัวนะคะนักเรียนว่ามันเป็นหัวเข้านะคะมันไม่ใช่หัวออกเนาะอันนี้จะเป็นฝอนะคะฝออาฝา ตออาตา นออานา ขออา ขา นะคะรูปปริศนารูปนี้คำตอบคือ แทมแทมฝานั่นเองนะคะต่อไปรูปปริศนาต่อไปนะคะ รูปปริศนาต่อไปอันนี้จะเป็นการอ่านแบบสองพยางค์นะคะรูปปริศนารูปนี้จะเป็นวิธีการอ่านแบบสองพยางค์นะคะรออาราชออาชา ทออาทา ยออายา ฝออาฝา กออากา ดออาดา รออารานะคะอย่างที่บอกว่ารอและก็ รอนะคะพยายามกระดกลิ้นนะคะนักเรียนเคยแล่นเรือเล่นไหมคะเรือรอเรือกระดกลิ้นขึ้นไปนะคะมันจะออกเสียงรอเรือได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะยิ่งเราออกเสียงชัดเราก็ความหมายมันก็ยังคงที่นะคะถ้าเราออกเสียงไม่ชัดนะคะความหมายมันก็จะผิดไปนะคะอ่ะดูคำนี้เนาะ ราชา ทายา ฝากา ดารา นะคะ รูปปริศนารูปนี้คำตอบที่ถูกต้องคือคำว่า อ่า ทายานั่นเอง สังเกตจากขวดนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายที่เรา พบเห็นตามโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ต่อไปรูปปริศนาต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบสองพยางค์เหมือนกันนะคะ เขาชี้มานี่ค่ะ ตรงนี้บนนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคะ อ่ะ รออารา นะคะ ชออาชา ราชา ทออาทา ยออายา ทายา ฝออาฝา กออากา ฝา กา ดออาดา รออารา ดารา นะคะ อันนี้คือภาชนะชนิดหนึ่งนะคะ สำหรับต้มน้ำร้อนนะคะ ในสมัยโบราณนั่นเองนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ คำว่าฝากานั่นเองนะคะ ฝากานั่นเอง อ่า นะคะ รูปปริศนาต่อไป อ่า ดูรูป โอ้โห แต่งตัวหล่อมากเลยค่ะเด็กๆ หล่อไหม หล่อมากนะคะ หล่อมากเลยนะคะ อ่า รออา ลา ชออา ชา ทออา ทา ยออายา ฝออาฝา กออากา ดออาดา รออารา นะคะ รูปนี้เห็นไหมคะ มีมงกุฎด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่งตัวแบบนี้น่าจะเป็นปริศนา รูปคำศัพท์คำว่า อ่า ถูกต้องค่ะ คำว่าราชานั่นเองนะคะ อ่า อีกรูปหนึ่ง อ่า อีกรูปหนึ่งนะคะ อีกรูปหนึ่ง อ่า รูปนี้นะคะ อ่า ต้องขออภัยมันเด้งขึ้นมาเอง ไม่เป็นไรเนาะ อ่า อู้สีสันมากมายเลยนะคะ เป็นเม็ดเต็มไปหมดเลย ทั้งแคปซูลแล้วก็เป็นเม็ดนะคะ อันนี้ ฝออา ฝา ตออาตา ยออา ยา และลออาลา ลอลิงต้องกระดกลิ้นไหมคะ ไม่ต้องนะคะ รูปนี้เมื่อกี้แวบๆไปละนะคะ รูปนี้คือรูป อ่า เก่งมากค่ะ ยานั่นเองนะคะ อ่า นะคะ อ่าวันนี้สรุปว่าเราจะมาเรียนในเรื่องของสระอานะคะ จากที่เราทายปริศนารูปภาพไปแล้วนะคะ จะเป็นสระอาแบบไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ แบบไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ คราวนี้มาดูว่าสระอามีเสียงยาว นักเรียนดีๆนะคะ ดูดีนะ สระอา มีเสียงยาว เขียนไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะ เช่น กอากา ขออาขา มออามานะคะ อันนี้เป็นเครื่องหมายไปยันใหญ่นะคะ ก็คือยังมีคำศัพท์อีกมากมายเยอะแยะเลยนะคะ นอกจากเป็นสระอา แบบไม่มีตัวสะกดแล้วนะคะ ก็ยังมีสระอาที่มีตัวสะกดด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้เรียนใน อี พี ต่อไปหรือคาบต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของสระอานะคะ สระอา เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น แค่ตรงนี้ก่อนเนาะนะคะ เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาคำศัพท์ที่เป็นสระอาแบบไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะอ่าอันนี้มาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ นักเรียนฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอาให้ถูกต้องนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำนะคะ การอ่านสะกดคำก็คือการอ่านแจกรูปคำนะคะ เช่น รูปแรกนะคะ อันนี้อ่านว่ากา เวลาเราสะกดคำก็กอากา เห็นไหมคะ รูปที่สองรูปตานะคะ เวลาสะกดคำก็ตออาตา รูปที่สามขา เห็นไหมคะ เวลาเราสะกดคำก็ขออาขา รูปที่สี่เขาทำอะไรอยู่เอ่ย ทา นะคะ ทออาทา รูปที่ห้านะคะ ก็ยา ยอ อายา และรูปสุดท้ายรูปที่หก นอ อา นา นั่นเองนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ อันนี้นักเรียน อ่านโดยการที่ สะกดแล้วออกมาเป็นคำให้ได้นะคะ อย่างคำแรกอย่างนี้ก็ กา กอ อา กา ตา ตอ อา ตา มา มอ อา มา นา นออานา ยา ยออายา ทา ทออาทา วา วออาวา พา พออาพา นักเรียนสังเกตว่าสองแถวแรกนะคะสองแถวแรกนี้นะคะจะเป็นการอ่านแบบหนึ่งพยางค์นะคะอย่างที่บอกไปว่าการอ่านเนี่ยเราอ่านเป็นหนึ่งพยางค์สองพยางค์ขึ้นอยู่กับการเปล่งเสียงของเราออกมานั่นเองนะคะ สองแถวแรกจะเป็นการอ่านแบบหนึ่งพยางค์นะคะต่อไปแถวที่สามรออาราคออาคาราคาอันนี้เป็นการเปล่งออกมาสองดังนั้นการอ่านอันนี้เขาเรียกว่าการอ่านแบบสองพยางค์นะคะต่อไปตัวนี้ตัวสอออกเสียงเป็นสอนะคะสอสาราสอฤาษีสอเสือสามสอนี้ออกสอเดียวกันก็คือสออาสาลออาลา สา ลา ทออาทา ยออายาทา ยา วออาวาจออาจา วาจา มออามา หออาหา มา หา อันนี้ตัวอะไรคะอ่าพอสำเภานะคะ ก็ออกเสียงพอพออาพา สออาสา พาสา มออามา ลออาลามา ลา รออาราชออาชาราชาสังเกตไหมคะว่าสองแถวล่างจะเป็นการอ่านแบบสองพยางค์นะคะแล้วอย่างที่บอกว่ารอเรือกับลอลิงนะคะต้องออกเสียงต่างกันนะคะ ถ้าออกเสียงไม่ชัดเจนความหมายของมันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างชัดๆเลยนะคะคำที่สระอาแบบไม่มีตัวสะกดนะคะอ่านะคะ กอไก่ทำไมเน้นเป็นสีดำนะคะกอไก่เขาเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะพยัญชนะต้นสระอาเราใช้เป็นสีแดงเขาเรียกว่าสระนั่นเองนะคะคำศัพท์แรกอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่าเก่งมากค่ะกออากานะคะคำที่สอง อ่าคำที่สองนะคะ อ่า ตอ พยัญชนะต้นคือตอ สระอารวมกันเป็น ตอ อา ตา คำที่สาม พยัญชนะต้นคือตัวอนะคะ อ อา อา อ่านว่า อา นะคะ ต่อไป พยัญชนะต้นเป็นดอเด็กผสมกับสระอา ดอ อา ดา นะคะ อ่า ดูตัวอย่างต่อไปอีกนะคะ ฝึกอ่านไปพร้อมกันนะคะ อ่า พยัญชนะต้นนอหนู อ่า นอหนูนะคะ แล้วผสมกับสระอาอ่านว่า นอ อา นา พยัญชนะต้นเป็นมอม้า มอ อา มา หอ อา หา อา ตัวนี้นะคะ หัวข้าวเหมือนเดิม ฝอ อา ฝา นะคะ อ่า ต่อไปยังอยู่อีกนะคะ คำต่อไปฝึกสะกดไปเรื่อยๆ เราจะได้ชำนาญนะคะ ยิ่งสะกดเยอะ ยิ่งฝึกเยอะ เราก็จะอ่านหนังสือเก่งนะคะ ต่อไปพยัญชนะต้นยอยักษ์เป็นตัวพยัญชนะต้นยอยักษ์เห็นไหมคะ แล้วตามด้วย สระอานะคะ ยอ อา ยา ชอ อา ชา อา ขอ อา ขา อา ทอ อา ทา เห็นไหมคะ อันนี้เป็น คำ สระอาผสมแบบไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ อันนี้จะง่ายมากเลยนะคะสำหรับเด็กที่ จำพยัญชนะได้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถฝึกสะกดเรื่อยๆได้นะคะ คราวนี้เมื่อกี้ให้หยิบเล่มสีม่วงใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนเปิดไปเลยนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ สระอานะคะ สระอานะคะ เปิดเจอหรือยังคะ อ่า เจอกันแล้วใช่ไหม อ่า เรามาดูวิธีการเขียนสระอานะคะ วิธีการเขียนสระอา เราจะเขียนเป็นตัวเหลี่ยมนะคะ สระอานะคะ เริ่มหนึ่ง สอง และสามลงมานะคะ โดยนักเรียนหัดเขียนให้ถูกวิธีว่าเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ ตามตัวอย่าง ตามตัวอย่างในแบบฝึกหัดเลยนะคะ นักเรียนจะเขียนได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมด เก้า ตัว ไม่ได้รวมตัวนี้นะ อ่า ไม่ได้รวมตัวนี้ ทั้งหมดจะเขียน เก้า ตัวนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดตามวิธีการเขียนในแบบฝึกหัดเล่มสีม่วงบทที่หนึ่งได้เลยนะคะ คราวนี้ อ่า แบบฝึกหัดอีกหนึ่งอย่างที่เราจะทำก็คือให้นักเรียนเติมสระอา สระอาอย่างเดียวนะลูก หลังพยัญชนะต้นนะคะ และหัดอ่านอยู่ตรงนี้ หัดอ่านนะคะ มันมีอยู่สองข้อใหญ่นะคะ ข้อหนึ่งเนี่ย เป็นแบบอ่านแบบหนึ่งพยางค์นะคะ ข้อที่สองเป็นการอ่านแบบสองพยางค์นะคะ คราวนี้เมื่อนักเรียนเห็นแบบฝึกหัดกอไก่ที่หนึ่งแล้วนะคะ ให้นักเรียนเติมสระอาเข้าไปนะคะ สระอาเข้าไปตามรูปแบบการเขียนของมันเลยนะคะ ตามรูปแบบการเขียนของมันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เติม อา เข้าไปก็จะเป็น อา กา นกอากา นออา นา ตออา ตา ทออาทา ฝออา ฝา มออา มา ยออายา ลออา ลา เห็นไหมคะ อันนี้คือ การอ่านแบบหนึ่งพยางค์นะคะ ต่อไปในข้อที่สองเนี่ยจะเป็นการอ่านแบบสองพยางค์ อันนี้มีสระอาแล้วก็มีวงกลมข้างบนด้วย อันนี้ไม่ใช่สระอานะคะ เขาเรียกว่าสระอำนะคะ จออำจำ แล้วก็เติมอาลงไปตรงหลังปอปลาก็เป็น จำปลานะคะ ปออาปลา ซึ่งปลาตัวเนี้ยไม่ใช่ปลาที่เรากินกันนะคะ ถ้าเป็นปลาที่แปลว่า fish ก็จะเป็นปอ ลอนะคะ อา อา ปลานะคะ อันนี้คือ fish ที่แปลว่าปลา เรากินปลานะคะ ปลาที่ว่ายในน้ำจะใช้พยัญชนะต้นสองตัวนะคะ อันนี้เป็นดอกจำปา คือดอกไม้ชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปวอเอเว ลออาลา เวลา อันนี้สระไอไม้อะไรเอ่ย อ่า สระไอไม้ม้วนนั่นเองนะคะ ในหลักภาษาไทยเรามีสระไอไม้ม้วนทั้งหมด ยี่สิบ ม้วน เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในอีกทีหนึ่งนะคะว่า ยี่สิบ ม้วนในภาษาไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ บอไอใบ แล้วก็เติมสระอาลงไปก็ชออาชา อ่านว่าใบชานะคะ อันนี้พยัญชนะต้นดอเด็ก แล้วก็วอแหวนอยู่ตรงกลาง ตรงนี้นะคะมาจากสระ สระอะไรเอ่ยให้ดูบ้าง อ่าเก่งมากค่ะมาจากสระอัวนะคะสระอัวเมื่อเจอตัวสะกดนะคะ ไม้หันอากาศจะหายไปนะคะอ่านว่าดออวงงอดวงแล้วเติมสระข้างหลังเลยค่ะตออาตาอ่านว่าดวงตานะคะอันนี้ก็ปกติทออุงอทุงทุงไม้เอกทุ่งอ่านออานาอันนี้บออีบิดออาดาบิดานะคะตามหลักภาษาไทยแปลว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าภาษาเขียนบิดานะคะถ้าภาษาพูดก็แปลว่าพ่อนั่นเองนะคะน้ำอ่าเห็นไหมคะปอลออาปลาน้ำปลาปลาน้ำปลาเห็นไหมคะอันนี้ปลาจำปาอันนี้น้ำปลาอันนี้จำปาเห็นไหมคะต่อไปนออานาอันนี้ลอจุลาออกเสียงเป็นลอ นะคะลอลอลิงนั่นเองนะคะแล้วก็ เวลาสะกดก็นออานาลออิลิกออากาอ่านว่านาลิกาแต่เวลาเขียนคำศัพท์หนูจะต้องเปลี่ยนเสียงลอเป็นลอจุฬานะคะอ่าหลังจากที่หนูเติมสระอานะคะหลังพยัญชนะต้นแล้ว นักเรียน หัดอ่านนะคะหัดอ่านแบบฝึกหัดกอไก่นะคะ แบบฝึกหัดกอไก่อันนี้นะคะโดยการที่นักเรียน ส่งคลิปการอ่านแบบฝึกหัดกอไก่ทั้งข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะส่งมาในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องได้เลยนะคะอย่างเช่น กา นา ตาหรือนักเรียนจะสะกดก่อนก็ได้นะคะกอากา นออานา ตออาตานะคะให้นักเรียนฝึก อ่านแล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมาในกลุ่มของแต่ละห้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะจบที่สระอาแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมารู้จักกับสระอาแบบมีตัวสะกดกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ